สวัสดีครัับ
ดีคร บ
สวัสดีครับโอ้โหมีคนมาต้อนรับเลย สวัสดีครับบ่าวคนใหม่ครับ
คนส่องเลขครับผมนะครับพาทุกคนมาขอโชค
ครับ ชอบมากเลย พี่มงคนส่องเลข
ใช่
แต่ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเนี่ย
ใช่
พามาส่องเลขที่ หลังวัดหัวกระบือเป็น แม่
รอยอะไรนะ
ไทรทอง
รอยพญานาค
เดี๋ยวให้ดูเนาะมีแม่ไทรทองกับแม่ตะเคียนเนาะ
ออกมาจากอ่างนั้นเลยนะ ท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอโชคอยู่ที่วัดหัวกระบือนะครับหลังจากที่เรา
ห่างหาย
ห่างหายจากที่นี่ไปแล้วก็เมื่อกี้ไปที่นู่นมาก็
ปิด
ปิด2ที่นะครับไปมาตามที่แฟนคลับได้บอกนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะไป2 ที่นะครับอยู่ที่พญามนธาตุนะครับแต่ว่า
ครับ ใช่
ปิดหมดเลย
เรือของนาคปิดบางบอนปิดแล้วก็พญานาคที่หวยเข้าก็ปิด
ใช่ ปิดหมดตอนนี้นะ
หมดใช่
ก็เดี๋ยวเราจะมาขอโชคกับ
แม่ไทรทอง
ตรงนี้แม่ไทรทองนะครับอยู่
แม่ไทรทองกับแม่ตะเคียนอีก3 องค์
ตรงนี้อยู่ตรงไหนของวัดหัวกระบือ
หลังวัด เป็นเกาะไง
เกาะหลังวัด
เกาะหลังวัดหัวกระบือ
จริงๆอะทำเป็นวังพญานาคได้ตรงนี้เนาะสวยงามด้วย
ใช่ สวยงามมาก
เนาะแต่ว่าวันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชค
กับแม่ไทรทองครับ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราที่มาวันนี้แล้วไม่ปิดนะคือเปิดให้เราเข้ามาขอโชคขอลาภวันนี้พามาขอโชคกันแล้วอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้เนาะวันนี้แม่ก็อาจจะให้โชคเรา
ครับ วันนี้เพราะที่เรามีดอกกุหลาบกับน้ำแดงไม่แม่
สักครั้งหนึ่ง เนาะ ใช่
แล้ว
นะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปขอโชคแล้วกันนะ
ไปกันเลยครับ
ไปครับผมไป
นี่เหรอพี่รอย
นี่ดูดิดูดิ
มันเลื้อยออกมาจากบ่อน้ำเหรอ
ใช่ลองดูดิ
นี่นะครับ
เนี่ย มันรอยอะไรอ่ะ
นี่ไง ดูดิ
ก็ยาวเลยนะลองดู
ใช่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 
ถึงไหนอ่ะ
ต้นน่ะต้นออกมาจากดง เหรอ
เอ๊ะที่ตรงนี้หายไปแล้ว
เหรอ
ก็ไปนู่นเลย มาจากไหนเนี่ยตั้งไก่
แต่มันเหมือนก็ออกมาจากนั่นนะแล้วเป็นโค้งๆออกจากบ่อน้ำนี่นะ
เมื่อกี้เหมือนออกมาจากบ่อ
หรือ เนี่ย
ออกจากบ่อนะ
ออกจากข้างหลัง เลี้ยวเนี่ยไปข้างหลัง
ขยะป่าวะ หรือไง
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ขยะหรือเปล่า มันจะรอดอยู่ใต้เก้าอี้ได้ไง
ใช่ใช่ ก็ปริศนาเนาะรอยอะไรไม่รู้
เนี่ยมันที่สุดตรงเก้าอี้นี่
แล้วตอนนี้ก็จะมีศาลแม่ย่าไทรทองอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมไหว้แม่ย่าไทรทองกันดีกว่าเนาะ แม่ย่าไทรทองนะครับเดี๋ยวเราขอ จุดธูปบอกกล่าวเนาะถวายน้ำแดงถวายดอกไม้กับแม่ย่าไทรทองนะครับ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุแม่ย่าไทรทองแล้วก็
แม่ตะเคียน
แม่นางตะเคียนทั้งสามองค์ตรงนี้วันนี้ลูกหลานคนส่องเลขบ่าวเอสคนใหม่นะครับแล้วก็
คนใหม่
FC ทางบ้านวันนี้ขอโชคขอลาภ ขอดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกๆหลานๆที่มาขอโชควันนี้ด้วยเด้อสา
ลูกก็บูชาด้วยดอกกุหลาบกับน้ำแดง
ใช่เดี๋ยวถ้า
เป็นสิริมงคล
มีโชคมีลาภถ้าที่นี่ให้โชคให้ลาภก็อาจจะมีอะไรที่เยอะไปกว่านั้นเพราะว่า ทุกคนก็อาจจะได้รับโชคอะเนาะ
ใช่
ก็จะมีของมาไหว้ที่นี่กันนะครับ ถ้าใครได้รับโชคหรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมอยากจะมาขอโชคลาภนี่ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านทางบ้านเนาะสาธุสาธุสามตัวตรงด้วยแม่เด้อสาธุ วันนี้ต้องบอกว่าเราพาทุกคนเนี่ยมาขอโชคนะครับผู้ชมเนาะก็หวังว่านะทุกคนจะเห็นเลข ตรงนี้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาดูนะครับ สาธุสาธุเฮ้ยแต่ตรงนี้เขาตั้งเป็นไม่ยากเลยนะ ใช่ไหม
พี่มนต์เปิดน้ำขวดใช่ไหมไอ้เปิดน้ำแดงเนาะ นี่นะครับ นี่เราก็มีดอกกุหลาบมาถวายแม่ย่าเนาะ แล้วก็น้ำแดง ใบโพต้นโพ
โอ้ลมมาเลย ลมมาแล้ว แปลกๆนะ ท่านผู้ชมมันมีอะไรลากอยู่ตรงนี้ พระหรือเปล่าเอ่ย
หืม
ไม่ใช่แต่ลมมันแรงนะท่านผู้ชม
ก็คือ เหมือนก็จะมีคนมารับเนี่ยมีชุดใหม่ๆมาหลายชุดเลยพี่ แล้วก็เตรียมกระป๋องแป้งไว้ให้ สำหรับแม่ สร้อยเพชร แม่สร้อยเพชรกับแม่เลยนะพิมพ์
ผู้ชมครับ
จันมณี
ตรวจสอบ ปกติกว่าเดิมนะ คือทั้งตะกรุด โทษนะ มีป่าจากนะพี่ฝั่งนู้นนะ
บาจาก
เนาะ
เป็นคลองเก่าที่ไปวัดไซวัดสิงห์ เมื่อก่อนคนสัญจรเมื่อก่อนคนจะสัญจรทางนี้
น่าตัวจังเลย อันนี้จะเป็นคลองน้ำเก่าที่คนใช้สัญจรสมัยโบราณ
ใช่ไปโบราณ
เนาะ ก็น่าจะประมาณเป็น100 ปีเหมือนกันนะเส้นทางตรงนี้
ใช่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 
ขอโชคขอลาภนะแม่เด้อนะครับก็เดี๋ยวเรา ลองดูไหมพี่เอสว่าจะมีเลขอะไรตรงนี้ป่ะ
ดูที่ต้นแม่ต้นไทรก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูแม่ต้นตะเคียน
ดูขอไฟก่อนเนาะ
ถอไทรก่อนเพราะว่าเรามากราบไหว้แม่ย่าไทรทอง
ใช่ใช่ท่านผู้ชม
แม่ย่าไทรทอง แม่ย่าไทรทอง
ศาลก็มีหลายศาลอยู่นะที่นี่นะ แต่อันหนึ่งอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตายายนี่ตายายนี่
มันน่า ไหน
แม่ย่าอยู่นี่
มันน่ากลัวอยู่นะพี่เอสนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
น่ากลัวแต่รอยนี่แล้วเนี่ย
มันมีรอยอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมมันมีรอย
รอยอะไร
มันเกิดจากตรงนี้แหละเนี่ยรอยมันเริ่มจากตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ
ต้องดูต้องผวาเลย ก็วาวุ่นเลยดิ ระแวงอะนะ
อุ้ย ได้ยินเสียง อะไร
ทีนี้ก็มีบ่อน้ำปลาฮุบเป็นระยะระยะเนาะ
ไม่มันเสียงแซกแซกแซกอะไร มันเสียงนกร้องหมดเลยนะ
อุ้ยข้างบนก็
อะไรอยู่ข้างบนเอ็ด ดูดิอะไรอยู่ข้างบน
ข้างบนเหมือนมีตัวอะไรนะครับ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่รู้
แมวเหรอ
ไม่รู้ไม่มี
ฮะ แต่เสียงมันเดินตึกตึกตึกไม่มีจะไม่มีได้ยังไง
มีเสียงเดินอยู่ข้างบน น่ะมันเดินอยู่เลย
เออใช่เสียงคนเดินอยู่ข้างบนนะครับตัวอะไร
ไม่มีอะพีเอส
ถ้ามีก็จิ้งจกแต่คงไม่ดังขนาดนี้
มันไม่เดินนะจิ้งจกมันจะเดินขนาดนั้นเหรอ น่ะยังอยู่นะ อะไรวะ อะไรอยู่
แต่ถ้าเหลียวมองก็พี่กุมารเยอะด้วยไง นี่ไง นี่ไง
ดังเลย แต่ข้างบนไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่แต่ว่ามันเหมือนจะยังดังอยู่เหมือนยังเดินอยู่มันเดินเล่นอยู่
มันเดินอยู่ด้านล่างจะเป็นอันนี้ท่านผู้ชม จะเป็นเหล่าเทพเหล่ากุมารทั้งหลายอยู่ตรงนี้นะ
ด้านล่างจะมีกุมารมีพ่อแก่ มีพ่อครู ถ้าเล่นๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็นพี่กุมารอ่ะ
ใช่กุมารหรือเปล่า
มีหลายองค์อ่ะ
น่ากลัวอยู่นะท่านผู้ชม ไปกดทุบไป
ขอเลขกับแม่ย่าไทรทอง
เฮ้ยไม่ยอมเลิกว่ะ
หรือยังไงจะให้ไปขอพี่กุมารหรือเปล่า
อุ้ย
เอาทางนี้ก็จะ
อุ้ย
ให้ไปขอเขา โอ้ นี่ตอนนี้เราอยู่ระหว่างกลางนะ
เออเฮ้ยสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยตอนนี้ ทั้งแม่ตะเคียนแล้วก็ <laughs> เลย
ของแม่ตะเคียนอยู่ข้างหลังด้านหลัง
ใช่ใช่ด้านหลังแม่ตะเคียน
มีศาลมีหลังศาลได้ยินเสียงอยู่
ใช่ข้างหลังเป็นน้ำนะครับ
ให้บนนี้มันยังได้ยินเลยนะเพีย
ใช่ข้างบนก็ได้
บนหลังคาข้างบนมันได้ยินอยู่
ยังไงพี่
อะไรวะ
คือ มีเยอะไงเราก็ไม่รู้ว่าจะไปขอจากใครไง
ใช่ใช่มีหลายคน
จะขอพี่กุมารไหมขอแม่ย่าไหม
คือตรงนี้มีทั้งตรงนู้นทั้งตรงที่อยู่ศาลนู้นนะ
กุมารก็คือใช่ ใช่
ที่เป็นเหล่าปู่ทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้น่
ใช
เนาะพญามี พญานาคด้วย
มีพ่อแก่
พ่อแก่
มีพ่อปู่ต่างๆ
ใช่
แล้วก็มีไทรทองมีแม่ย่าไทรทองแล้วก็มี
ตรงนี้ก็มี ศาลตายาย
แม่ตะเคียนสร้อยเพชรกับแม่ตะเคียนอะไรมณี มณีอะไรนะ พิมพ์จันมณี
นะมีตายายอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแม่ย่าไทรทอง
เออ แม่ย่าไทรทอง
คือเยอะอะตรงเนี้ยบอกเลยว่าพลังงานเยอะผมบอกอย่างนี้เลยนะ
ใช่ แล้วก็แม่ตะเคียนนี่แม่ตะเคียนสร้อยเพชรแม่ตะเคียนพิมพ์จันมณีก็มีหลายแม่มีหลายแม่มาก แต่ตอนนี้เราตั้งใจจะมาไหว้แม่ย่าไทรทองเนาะก็เราจะขอเลขจากแม่ย่าไทรทองก่อนแล้วกัน
ใช่
เออ
หาเลขกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านผู้ชมตอนนี้มันแบบ อ้าวเสียงรถ เมื่อกี้นี่มันระแวงตรงที่เสียงมันดังขึ้นตรง บนหลังคานะท่านผู้ชมเหมือนอะไรเดินสักอย่างเลยนะแต่พอส่องจริงมันก็ไม่มีนะพี่
ใช่ใช่ ก็ไม่มีอะไร ดูเลขดีฟ่า
เอาตรงไหนเอาตรงไหนได้
ที่มันแปลกๆก็มีตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
นะที่ทัศนสีทองอ่ะ
มันจะเข้าไปยังไง
ก็ส่องสิ
ส่องสิเพียส่องเข้าไป เห็นไหม ผมปรับสีปรับ
อัญเชิญตาทิพย์
เปิดตาที่สามสิ
เปิดตาที่สาม
เดี๋ยวขอใช้ไฟบางกว่านี้นะ
โอ้ยสีแดงพี่ สีแดง เนี่ยเป็นเลขป่ะ
ตรงไหน
น่ะเออนั่นแหละ
นั่นเหรอ
เออ
เลขอะไรวะ
เหมือนเป็นเลขเหมือนกันนะ พี่ว่าไง
ลองเข้าไปดูดิ
นี่ก็เห็นเนาะ
มองไม่เห็น
เนี่ย
นั่นไงมี7อยู่นะตัวนึง
เออข้างล่างอะเป็น7ข้างบนน่ะ ข้างบนเหมือน5พี่ เอาอีกแล้ว57อีกแล้ว
ที่เป็นเลขอะไร
ไหน
นี่ เห็นนะมันเลข7ครับ เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ลองเข้าไปดู
ไฟก็ไม่ค่อยสว่าง
คุยพี่ใครอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้ข้างหลังอ่ะ เมื่อกี้แวบๆนะครับอยู่ข้างหลัง
อุ้ยท่านผู้ชม เข้าไปดูป่ะ
เอากล้องไปแยกก่อนไหม
ใครอยู่ข้างใน
เป็นเงาอ่ะเนี่ยพี่ยังอยู่ หรือไม่ยากหรือยังไง
ไม่ได้ตรงนี้มันเป็นเงาเหมือนร่อง หัวคนเลยตรงนี้ในกล้องเนี้ย นะท่านผู้ชม
พี่ผมเห็น7
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ เห็น7
ไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ
เข้าสิไป
กลัว
แต่ผักพี่มงนะครับ
อุ้ย
เป็นอะไร
น่ากลัวจังเลยตรงนี้
เป็นป่าจาก
มันเป็นป่าจาก
พี่หันดูเลขเราเหอะมาเนี่ย มีไหม
ไม่ ไปข้างนอกอะ
ไม่ไหวใช่ไหม
น่ากลัว
นี่ไงอันชุดนี้ให้ได้ ตีให้ได้ นี่ไง3ตัวเห็นแล้ว พี่นี่
ตรงไหน
นี่นี่นี่ นี่ อะไรข้างบนอ่ะตัวแรกเป็น8
8 8 7
8 7
8 1 7
ได้ไหม
ได้8 1 7
แล้ว1อยู่ไหน
ตัวกลางนี่ไง
อ๋อ1เฉียงเหรอ1 ขวางเหรอ 8 1
นี่ 8 1อันนี้7
ได้นะพี่ นี่อันนี้สะดุดตาเลขนี้เนาะ แต่
แต่
เป็น8เป็น1เป็น7เนาะ
ใช่ใช่8 1 7
8 1 7
ถ้าชัดก็เอาเนาะถ้าไม่ชัดก็
เห็นไหมอ่านเดี๋ยวมาส่อง
เห็นที่นี่ก็เห็น
ผมออกดีกว่าพี่จะได้ออกมาง่ายๆ แล้วก็7 ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ7
ตอนนี้ นี่7เนี่ย นี่
ใช่ใช่ตรงนั้น7
ตัวนี้เหมือน9เลย
หลัง7ก็มีเลขอีกก็เห็นอยู่ ก็เห็น8 1 7 1ตัวแล้วเนาะ
ข้างหลังมีเสียงดีนะดูดิ
มันก็น่าจะมีเสียงเพราะเป็นน้ำไง เสียงปลาเสียงนู่นเสียงนี่
เฮ้ยเอสตรงนี้มีเลข นี่ตัวใหญ่ๆเลย มีเลขอะไรมาดูดิ มี3มี3มี6ใช่ไหม
กิ่งไหนครับ
นี่เห็นไหมตรงนี้นี่
มันยังเดินอยู่นะหลังคาน่ะ น่ะ ผมว่า
อะไรวะ
ทุกคนก็น่าจะได้ยินนะสมมติถ้าอยู่ในกล้องอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ย6นี่6อันนี้3 6
มีเลเซอร์มาไหม
ไม่มีเลย3หรือ2ท่านผู้ชมลองดูตีตรงนี้ให้หน่อยนะ3หรือเปล่า3 6ป่ะ3 2 6หรือ3 4 6
นี่ใช่ไหมแล้วดูแม่มองฉันนี่ โอ้โห
แม่แอบมอง
เหมือนแม่แอบมองเลย
ถ้าไม่ชัดก็ไม่เอานะ พูดถึงแล้วนะเพีย
อุ้ยหกชัด
แต่เห็นแล้ว6
หกตัวบลึบเลยพี่
ใช่แต่6มันชัดไง
หกตัวใหญ่มาก
6มันตัวใหญ่ไง
หกมันตัวใหญ่มาก
ของพี่เอส
ใช่ 6 1
61 เนี่ยตัวนี้เป็นเลข1เนาะ
1ใช่
เป็น6เป็น1ท่านผู้ชม กล้องก็เป็นไรวะวิยึกยักยักอะไรก็ไม่รู้
มันจับอะไรไม่รู้สักอย่างอะนู่นน่ะนู่นน่ะ5อีกตัว615
ริมนั้นใช่ไหม
ใช่นี่6 1แล้วก็5
เราคิดเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
มันเข้าลึกเนาะผมไม่อยากให้ใครเข้าไปเพราะว่าเวลาเจออะไรแล้วมันออกมามันลำบาก
เฮ้ยกล้องเป็นไรอ่ะ
เป็น6
มันจับไม่ได้เลย
เป็น6เป็น1เป็น5นะ
ไอ้กล้องเป็นไรวะเพีย จับไม่ได้เลย
เบอร์
เบอร์เป็นไรวะ
ควันธูปเข้ามาป่ะเมื่อกี้
ไม่เนี่ยมัน
ปิด
แตะโฟกัสแล้วก็ไม่ได้
ใหม่ปิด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 กล้องใหม่แล้วเข้าใหม่ อ่ะผมออกกันนะ615นะตรงนี้ อุ้ยพี่ผมเห็น4อีกตัวว่ะ
4เหรอ
4 4 4กับ6
ไม่ตอนแรกเห็นตรงเนี้ย มุมเนี้ยเป็นเลข3มันเป็นไฟอะลงมากลายเป็นเลข3เลข 3ก็เลข6แต่ตรงหน้าเลข6น่าจะเป็น4อยู่ป่ะไม่รู้
อ๋อ อืม
ไม่เป็น1หรือเปล่า
สี่พี่ ข้างหน้าเลขหกเป็นเลขสี่หกสี่ ถ้าเป็นสอง
4 6
ถ้าสองตัวเป็น64แล้ว46แล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นสามตัวเป็น615
4 6 1
64ชัดเนี่ย นี่ไง46ชัดเลย นี่
เออนั่นแหละของพี่เอสใช่
46 146เลยพี่
146
146ใช่ เป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นหกกับแม่มองมาแวบ
เดี๋ยวผมส่องให้ดูท่านผู้ชม
เอา
มุมพี่เอสจะได้เป็น46เลยชัดมาก
ออกกันนะเป็น146กันนะออกกันนะปึ๊บ
แต่ผมก็ไม่ชัดอยู่ดีนะท่านผู้ชม
00เนี่ย007หรือว่า00ไม่ได้8กันมั้งเนี่ยดูเนี่ยพี่ ชัดเจนเลยเนี่ย00นี่ แล้วข้างหลังเป็น7เห็นไหม
ขาวๆใช่ไหม
เออเป็น007
รหัสลับ
เลขประหลาดเนาะ ไม่รู้ชอบไหม อ้าว070 7007น้อยดีนะผมว่า
เบิ้ลด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ 0 00คงไม่มีใครกล้าแทงแน่ๆ
00 ไม่เห็นเลยเห็นแต่หัวมึงนะ
เอา
เห็นหัวล้านนะ
อย่าให้เห็นสิ
ท่านผู้ชมนะครับลองไป ขอโชคจากแม่ตะเคียนก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ส่องจาก แม่ย่าไทรทองนะยังไม่ชัดเจนยังไม่เห็นเลขเลยนะครับ ยังมี เอ๊ะอะไรเนี่ย
มีแป้งพี่ <coughs> โรยเลย มีแป้งให้พี่ด้วย นั่นแหละ แค่นี้ก็เห็น5แล้วน่ะ
จะขึ้น เราจะ
นั่นแหละ
หลายคนจะบอกว่าอ้าวไปลงทำไมนะ หาเลข
อันนี้ไม่ใช่สีนะไม่ใช่ทาเล็บนะอันนี้เป็นลิปสติกใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นคล้ายๆลิปสติก
เป็นลิปสติกน้ำเนาะ
ใช่
ซึ่งสามารถเช็ดออกได้ง่ายๆไม่ได้ยากอะไร
ไม่บอกเลยจะลูกเป็นลูกบาศก์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เราก็เอาแป้งลงใช่ไหม
ใช่พอยัง
เอาได้แล้วได้แล้วโอเค ตั้งกับเขาดีๆ ตั้งให้แม่ดีๆอ่ะลองเอาแป้งลงสิ นั่นแหละ โอเค
รูปไหม
ลูบเลยหนึ่งที
รูปหรือเปล่า
แล้วแต่ เราดูเลขกันดีกว่า
ไม่เห็น
ใจเย็นๆพี่
เลขจะขึ้นไหม ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
เหมือนจะขึ้นแหละ แต่น่าจะรูปมากกว่าป่ะรูปไปปื้ดเดียว
ถ้าเอาออกเห็นไหม ถ้าออกเห็นเลขไหม
เห็นแหละ เดี๋ยวกำลังตีอยู่ใกล้ๆ
มัน71ป่ะ
เหมือนเลข2มากกว่าเหมือน 2 เหมือน25รูปสักทีไหม
เนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ
571ถ้าอย่างเงี้ย
นี่เหมือนเลข5ใช่ไหม
แต่พี่ก็ไม่ชอบเพราะว่าไม่ใช่คู่ขี้
รูปไปนะ
รูปไปเลย
หรือว่าเอาแป้งลงก่อนค่อยรูป
เอาแป้งลงทั่วๆก่อนแล้วก็ค่อยรูป ดูนะครับ ลองรูปไปเลยพี่ ว่าจะเห็นเป็นอะไร
หมดแล้วพี่
แป้งหมดแล้วเหรอ
ไม่ รอยแปะไอ้นี่หายไปหมดแล้ว ไม่เป็นเลขเลย อุ้ยอะไรหล่นท่านผู้ชม
เหมือนมีอะไรหล่นนะ
มันอยู่ใต้ต้นไม้นะ ใช่ไหมมีอะไรหล่นลงมา เสียงยังดังเลยท่านผู้ชม
ตกใจเลยนะ
ตกใจสีถอยเลยเนี่ย
เอาให้หมดเอาให้สุดพี่ จะจบไหมเนี่ยเอาเลขให้ได้ก่อน
ใช่
5ขึ้น50
นี่เลข5เนี่ยเหรอ
แล้วก็0
5หรือ6อยู่ตรงนี้เหมือนเป็น6 อู้5ว่ะเฮ้ยชัดเลยอะ
5 5 50
เฮ้ย5ชัดเลย
5ตัวสุดท้าย0ไม่0ก็9อ่ะ
อันนี้เห็นแต่เลข5ตัวเดียวเลยในกล้องเห็นเลข5ตัวเดียวเลย ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ 5นั่นแหละชัดเจนมากเลย0ไงพี่0จริง พี่เดี๋ยวผมลดไฟผมนะพี่ก็จะเห็นอ่ะ พี่ปรับไฟพี่ ให้เป็นสีนั่นแหละ
มัน571
7อยู่ไหน
นี่เลข7อันนี้เลข1 571
อ๋อเลขที่เห็นตัวแรกที่บอกว่าเห็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ชอบเพราะเห็นเป็นเลข ไม่ผมเห็นเป็น50 507
ไหนชี้สิ ชี้สิ
50แล้วก็7
ตัวนี้เลข0เลยเหรอ
ใช่ ไม่
นี่เลข7
ใช่ ตอนนี้เป็น6แล้ว เป็น56แล้ว <coughs> มี2มุมเมื่อกี้ตอนเนี้ยกลายเป็น56แล้วถ้ากล้องผมเป็น5กับ6คือเมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้เป็น5กับ0ใช่ไหมแต่ตอนนี้พอปรับไฟมันเป็น5กับเลข6แล้ว7กับตัวเนี้ยแต่7ตัวเนี้ยกล้องผมไม่แน่ว่าอาจจะเป็น1อาจจะเป็น561หรือ501
ตอนเนี้ยมองตรงนี้เป็นเลข6เลยเนี่ยมันมีวนลงมาตรงนี้แล้ว
โอเคผมสรุปนะพี่เอาไฟมืดหน่อยมืด อย่างเงี้ยโอเค ผมสรุปก่อนนะ ผมเป็น5โอเคเป็น561โอเคปึ๊บ เดี๋ยวผมถอยมานะ ก็สำหรับบริเวณเหล่าวัดหัวกระบือเนาะ แม่ ศาลเจ้าแม่ไทรทอง แล้วก็แม่ตะเคียนสร้อยเพชรแม่ตะเคียนพิมพ์จันมณีแล้วก็แม่ตะเคียนมยุรีก็จะเลขประมาณนี้เนาะก็ประมาณ สามชุด ผมสุ่มตรงนี้นะครับ3ชุด ใครสนใจนำเลขแม่เนาะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอเชิญได้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้ง3ช่องเนาะ ช่องบ่าวเอสคนใหม่ช่องคนส่องเลขแล้วก็ช่องมาดูอองเนาะขอทุกท่านได้รับโชคในงวดที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วก็มาทำบุญกันนะครับ ที่วัดหัวกระบือนะครับตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ